มันชี้หนูแล้ว <chuckles>
เลยอ่ะ 5 4 3อ่ะวันนี้คุณฟรีนมาร่วมงานเซ็นทรัล She Possible ค่ะ
ค่ะก็เซ็นทรัลชิดลมค่ะวันนี้ก็ She Possible ได้เลยพูดดังๆค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็ฟรีนเชื่อว่าพลังของทุกคนน่ะมันแบบมีค่ามากๆแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟรีนว่ามันเป็นไปได้หมดเลยแค่ลงมือทำอย่างเดียวค่ะ
ใช่ปกติเราก็เป็นคนที่แบบมีพลังอะไรในตัวค่อนข้างเยอะไหมพลังงานบวก
ฟรีนว่าฟรีนเชื่อมากกว่า มันเป็นความเชื่อว่าเออถ้าวันหนึ่งเรา recharge ตัวเองให้มันมีพลังในทุกๆด้านอะฟรีนว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบส่งต่อพลังเนี้ยให้กับทุกๆคนด้วย ใช่ ดีมากเลยค่ะ
อย่างวันนี้แฟนๆก็คือมารับพลังจากเราเยอะมาก
จริงๆจริงๆแฟนๆรับพลังจากฟรีนทุกวันแล้วพลังแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน <chuckles> มันจะเป็นวันที่แบบว่ามีความสุขมากๆอยากจะอ้อนอยากจะพูดดีๆด้วยบางวันก็อาจจะเป็น feel เพื่อนสาว feel ตลกๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละวันก็จะมีพลังหลากหลายแต่ว่าทุกคนก็จะได้รับพลังบวกจากฟรีนแน่นอนค่ะอืม
Wording ที่เราคิดที่เราเขียนค่ะมันมีแบบเดียวหรือว่ามีหลายแบบ
โอ้ตอนที่กำลังจะ final ออกมาใช่ไหมคะก็จริงๆเขียนไว้หลายอย่างมากๆก็เลยแบบว่าเอาคำนั้นมาชนคำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในกระดาษที่ฟรีนเขียนก็ขีดแล้วก็ฆ่าเขียนแล้วก็ฆ่าแต่ว่าหลักๆคือฟรีนอยากให้ทุกคน get point ว่าเออเราคือบ้านของเราเองอันเนี้ยคือ point หลักๆแล้วก็ในบ้านมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็เลยเขียนให้เป็น word 3 word ที่คิดว่าน่าจะครอบทั้งหมดแล้วก็คนอ่านเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ
แต่ทั้งหมดออกมากี่ประโยคนะ
อืม 3ประโยคค่ะใช่3 ประโยค
ขออีกทีได้ไหมคะ
ถึงคุณที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งใช่ก็เชื่อว่าแบบทุกคนจะมีบ้านที่งดงามของตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครมาดับแสงสว่างภายในบ้านแล้วก็หวังว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่งดงามในแบบของคุณเองใช่ค่ะ
งงมาก
อย่างฟรีนในทุกๆวันฟรีนเติมแสงสว่างให้ตัวเองยังไงบ้าง
ฟรีนเติมแสงสว่างทุกวันฟรีนรู้สึกว่าการเติมพลังบวกมันเกิดขึ้นได้จากคนรอบตัวอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตด้วยความสงบความธรรมชาติหรือว่าบทความดีๆพอดแคสต์ดีๆสักอันหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มเราได้เหมือนกันครอบครัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนรอบข้างอะมันคือพลังบวกที่ดีบางทีบางวันอาจจะเกิดจากความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันสมมุติว่าเราเดินออกไปแล้วเราเจอท้องฟ้าสวยๆมันก็เป็นพลังที่ดีนะคะสำหรับหนูใช่อืม
พอมีพลังที่เราก็สามารถส่งต่อไปให้กับคน
ใช่ใช่ค่ะพอเราได้เสพอะไรที่เรารู้ว่าเอออันเนี้ยคือความสุขเล็กๆของเรานะในชีวิตประจำวันแล้วพอเรา fulfill กับตัวเองมากๆเรารู้สึกว่าเออเรารักตัวเองมากๆแล้วคนอื่นเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเออเนี่ยคือพลังที่ดีของเราเลยแล้ว บางวันฟรีนก็อาจจะเดินไปแล้วก็แบบเอาเราไม่เคยรู้จักกันวันนี้เสื้อสวยมากเลยค่ะชอบสีผมจังเลยเล็บสวยจังเลยบางคำพูดมันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจเขาแต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบรู้สึกโอ้ good day ขึ้นมาก็ได้ใช่
อย่างฟรีนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าฟรีนเป็นฝ่ายรับไหมแบบคนที่แบบมาชมฟรีนว่าเล็กๆ
เป็นผู้รับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆ
น้อย
give and take ก็ดีค่ะฟรีนอาจจะได้รับเยอะมากๆจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยว่าแบบวันนี้ฟรีนสวยอย่างนั้นอย่างงี้หล่ออย่างนั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็กลายเป็นวันดีๆอย่างแบบ ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอย่างเงี้ยฟรีนก็จะเข้าไปดูใน Twitter ว่าแบบ มีพี่ๆมาส่งฝันดีนะมี morning ตอนเช้ามาแบบว่าทำให้รู้สึกว่าฟรีนมีพลังตรงเนี้ยมันทำให้หนูมีแรงอะว่าแบบโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานแบบ เต็มเปี่ยมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีแบบเรียกว่า bad news หรือว่าพลังลบที่มันกระทบกับเรามีบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างในโลกออนไลน์ประมาณหนึ่งแต่ว่าฟรีนเชื่อว่าพลังที่ฟรีนส่งออกไปในโลกออนไลน์มันบวกกว่าแล้วก็ ลองดูว่าสิ่งที่มัน control ไม่ได้อะเราก็ไม่ต้องไป take มันมากเราถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองดีกว่าใช่เราก็เอาตัวเองเป็นหลัก
เลือกที่จะไม่เสพไม่อะไรแบบนี้
มากๆ ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ เรารู้ว่าเรา control ตัวเองได้ยังไงอะอันเนี้ยคือ point หลักเลยฟรีนจะไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็จะไม่กังวลถึงอนาคตมากเกินไปการอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะคะแบบว่าทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังมีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกว่าเยอะเลยค่ะอืม
อย่างเราเรียกว่าภูมิต้านทานสูงได้ไหม
ไม่ได้ฟรีนว่าภูมิต้านทานของคนเราอะไม่รู้ว่าจุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอะคืออยู่ตรงไหนแต่ว่าฟรีนว่า มันต้องรู้วิธีจัดการกับตัวเองว่าเราจัดการ กับความรู้สึกตัวเองยังไงได้บ้างแล้วก็แต่ละคนนะคะอย่างที่บอกว่าแบบเรามีสวนดอกไม้ที่ไม่เหมือนกันบางคนเขาอาจจะมีการจัดการแบบนี้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นบางคนฟังเพลงดีขึ้นบางคนออกไปทำนู่นทำนี่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนอาจจะมีวิธีจัดการไม่เหมือนกันเราก็ห้ามแบบว่าไปบอกให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนูว่ามันอยู่ที่ว่า เรารู้จักตัวเองดีแค่ไหนมากกว่าแล้วเราก็จัดการกับสิ่งนั้นแบบไหนอืม
อาจจะฝาก
ได้เลยค่ะก็ฝาก She Impossible ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีกระเป๋ามีเสื้อแล้วก็มีโปสการ์ดที่ฟรีนเขียนเองก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้อยากให้ทุกคนได้รับพลังดีๆจากฟรีนอีกหนึ่งคนที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ขอให้มีวันที่ดีแล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีเสมอเลยค่ะก็ ซื้อได้ตอนนี้ทั่วประเทศเลย10สาขาในเซ็นทรัลค่ะ
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็มอบให้มูลนิธิโดยตรงเลยค่ะ
อ่ะเรื่องราวดีๆเราไปเดิน
อัปเดตล่าสุด She Possible ล่าสุด
She Possible
ไป Paris
ยา
เป็นไงบ้างคะ
ยาก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมก็ถึงจะเป็นรอบที่สองนะก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าทุกอย่าง she possible ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบชอบในลุคของชีเสิร์ฟหลายเสิร์ฟเลยที่ปารีสใช่ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ Airport Look เลยแล้วจนวันสุดท้ายก็เกินความคาดหมายไปเยอะเลยค่ะ พี่ๆเขาทำเกินทำถึงทำ โอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
น้องฟรีนคะเราไปครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วกับครั้งแรกความรู้สึกมันแตกต่างกัน
ไม่แตกต่างเลยหนูตื่นเต้นมาก <laughs> ใช่เพราะว่าฟรีนอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของมิสเกเล่อยู่แล้วเลยด้วยเพราะว่าแต่ละโชว์หรือว่าแต่ละความคิดที่เขา create ออกมาหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นคนที่เสพงาน art หรือว่างานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็ ยอมรับเลยว่าอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกดีใจแล้วก็มัน fulfill มากเหมือนเราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็อยากดูอีกอ่ะ <laughs> มันสมมติจบโชว์แล้วหนูแบบ ขออีกสักสองรอบได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันยังรู้สึกยังอยากเสพสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ดื่มด่ำมากๆนะช่วงเวลานั้นมันว้าวมัน ไม่คิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเราจะได้ดูโชว์เนี้ยจากที่ไหนอ่ะ เพราะว่ามัน create จริงๆแล้วก็ครีเอทีฟมากๆแบบ ลุคโชว์เพลงที่เขานำเสนอมันแบบ มันตื่นเต้นค่ะ ถึงแม้จะเป็นครั้งที่สอง ก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แต่เราไปครั้งที่สองเรามีตำแหน่งอย่างเป็นด้วย
ค่ะ <laughs> ก็ยินดียินดีเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณวาเลนติโนมากๆที่ให้เกียรติฟรีนมากๆเลยใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็ enjoy กับการทำงานการ create look ด้วยแล้วก็การได้ใส่เสื้อผ้าในทุกๆครั้งเลยเพราะว่า มันเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ สนุกค่ะยินดีมาก
อาจจะได้เห็นอีก
มีโอกาสเสมอเพราะว่า รู้สึกว่า ก็อยากเสิร์ฟอะไรแบบว่าที่มิสเกเล่เขา create มาทุกลุคแหละฟินชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมัน art ดีมันสนุกด้วยค่ะ
อย่างลุคที่มีจิวก็แบบว่าว้าวอยู่นะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันเออเลิศ
เออเลิศเนาะคุณแม่เออก็รู้สึกว่ามันมีปากด้วยแล้วก็มีอันเนี้ยหนูว่ามีอะไรอีกที่ she possible ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้แล้วก็อะไรอะไรใหม่ๆฟินว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแค่แบบว่า หนูว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆใช่
เรียกได้ว่าเราเอาอยู่ทุกลุคเลยใช่ไหม
อันนี้พูดไม่ได้อะสิ
ไม่แต่แฟนๆชมนะว่าสวยทุกลุค
ต้องให้คนอื่น ต้องให้คนอื่นพูดใช่ไหมคะ
สวยทุกลุคเอาอยู่ทุกลุคไม่ว่าอะไรพี่ฟรีนเอาอยู่หมด
เอาไว้ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ก็จะรู้สึกดีใช่ก็คิดว่าทุกลุคที่รู้ว่าตัวเองจะได้ใส่ก็พยายามแบบว่า create ให้ออกมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมของฟรีนด้วยทั้งช่างหน้าช่างผมเลยผู้จัดการแล้วก็ทีมก็ ทุกคนเก่งหมดเลยใช่ก็ส่งหน้าส่งผมผมส่งชุดชุดอะไรว่าไปเลย
แต่ครั้งนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบ้างของฟรีนอย่างที่ฟรีนบอกอ่านวงการ ในภาษาอังกฤษก็ไปเรียนเพิ่มเป็นไงบ้างคะการเติบโต
ก็ฟรีนรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแหละถึงแม้ว่ามันก็จะยังมีความประหม่าความตื่นเต้นอะไรที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ฟรีนคิดว่า มั่นใจก็สามารถทำได้แค่ลงมือทำฟรีนก็เคารพตัวเองประมาณนึงแล้วว่าเฮ้ยเราดีว่ะที่ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่มันเหมือนเราอยู่ใน safe zone แล้วเราก้าวออกไปนอก safe zone ตัวเองแล้วมันได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ
ได้เดินแบบด้วยใช่ไหมพี่
แล้วปกติ
ได้เดินแบบ
ได้เดินแบบด้วย
ไปดู
อ๋อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเดินแบบก็อู้ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เดินแบบแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยจริงๆก็ชอบค่ะพอ เวลาที่เรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเวลามันผ่านไปเร็วมาก <laughs> แล้วฟรีนรู้สึกว่าณช่วงเวลาที่เดินอยู่บนนั้นน่ะมันเร็วมากๆแล้วก็รู้สึกอุ๊ยอยากทำอีกแล้วก็อยากได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นอีก
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ โอ้แทบจะ ตอนนั้นจำได้ว่า ไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบิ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 นแล้วก็
พอไปถึงก็เริ่มเลย
ไปถึงก็คือ หน้าส่งผมผมส่งชุดทุกอย่างคือพี่ๆทีมเก่งเหมือนกันแล้วก็ณช่วงเวลานั้นเตรียมสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะอืม
แล้วในบ้านเราจะได้เห็นไหม
อะไรนะคะ
ในบ้านเราจะได้เดิน
ในบ้านก็ ไม่
แฟชั่นเมืองไทยเออ
แน่ใจ ค่ะแต่ว่าก็ยินดีนะคะอยากเดินใช่ค่ะ
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนเดินแฟชั่นค่อนข้างบ่อยแล้วแบบสายแฟชั่นเยอะเหมือนกันปกติเราเป็นคนชอบแบบของหรูหราไหม
ครับ ของหรูหรา
ใช่ของแพงเออของ
สะสมสะสมของ luxury กระเป๋า
มา
luxury อย่างเงี้ย
เสื้อผ้าอะไรแบบ
อ๋อจริงๆฟินว่ามันเป็นแฟชั่นน่ะอยู่ที่ไหนก็ได้
อืม
หนูว่ามันอยู่ที่การเลือกของตัวเราเองว่าแบบเออเราชอบอะไรหรือว่าเราอยากใส่อะไรหนูว่ามันอยู่ที่ความชอบของตัวเราเอง taste ของเรามากกว่าว่าเราพอใจในสิ่งไหนอันเนี้ยใช่ค่ะ
หนูมีซื้อของแพงๆใช้
บางที
เออมีซื้อของแพงใช้
บ้างไหม
อืม
สะสมอะไรอย่างเงี้ย
บ้างไหมแบบแพงมาก
ไม่ ไม่ค่อยซื้อปกติขี้งกอยู่ประมาณหนึ่งใช่เก็บ
ๆค่ะค่ะ
ไปทำอย่างอื่นใช่เอาไปต่อยอดอย่างอื่นใช่ประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับซื้อให้ก็น่ารักมากๆค่ะใช่
เออ
อ๋อแต่ถ้าให้เราแบบกล้าซื้ออะไรใหญ่ๆโตเองนี่เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ใช่ไหม
ซื้อใหญ่ๆโตเป็นในส่วนของบ้านเป็นในส่วนของรถอย่างเงี้ย
มันซื้อไปแล้ว
ใช่ซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นเป้าหมายเป็นความฝันอะไรประมาณหนึ่งก็เล็กๆของหนูแหละค่ะใช่ เล็ก
อัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงคือตอนนี้ถึงไหน
ๆเรื่องบ้านโอ้ ตอนนี้เดี๋ยวน่าจะได้คุยกับพี่ๆ interior อีกวันหนึ่งแล้วก็จะน่าจะเริ่มลงมือปฏิบัติการรื้อบ้านของหนูให้เป็นเหมือนในที่ออกแบบแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นใน process ของการคุยทั้งหมดใช่ว่าแบบเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนแบบแปลนปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยบาบาบาที่ละเอียดอ่อนมากๆเรื่องบ้านคือยิ่งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าฟินก็มีความสุขที่แบบว่าได้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่ามันครบ process ที่แบบพร้อมอยู่ก็คงจะมีความสุขเหมือนกันค่ะ
มัน error ระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วคะ
ยังไม่ error เลยเพราะว่ายังอยู่ใน process ที่ฟินคิดว่าไม่ได้รีบร้อนอยากให้แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบที่เราอยากให้เป็นดีกว่าค่ะ
แต่ว่างบอยู่ในงบแน่นอน
เอองบ
อันนี้
บานปลายไหม
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ส่วนมากเขาจะ
น่าจะบานนะ
ส่วนมากเขาจะเจอปัญหาบานปลายกัน
เออเออ
ก็อันนี้ไม่ได้ตั้งไว้แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบว่า ไว้วางใจ interior ก่อนตอนนี้ใช่ให้พี่เขาจัดการแล้วค่อยเรามาดูกันว่าแบบอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นหรืออะไรมากน้อยยังไงก็เดี๋ยวเราคุยกันได้
เออ แล้วเราไว้วางใจตัวเองไหมเพราะว่าส่วนมากเขาจะชอบแบบเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีเออมันจะไปเรื่อย
พอเออพอมันเริ่มขึ้นกำแพงแล้วไอ้นั่นอยากมีไอ้นี่อยากได้
อาฟินก็ไว้วางใจตัวเองประมาณหนึ่งฟินว่าฟินก็เชื่อในสิ่งที่ฟินเลือกเสมอว่าเออถ้าสิ่งนี้ดีก็จะดีอาใช่ก็ไว้วางใจอยู่ประมาณหนึ่งค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องบ้านนี่เราชอบมุมไหนของบ้านเราอยากตกแต่งอะไรเป็นพิเศษ
โอ้ฟินชอบที่ฟินอธิบายให้พี่ interior ฟังก็ชอบทั้งหมดของตัวบ้านเลยเพราะว่าใช่เพราะว่ามันคือการเอาตัวตนของฟินออกมาอยู่ในบ้านเลยหลังนี้ที่ฟินกำลังทำแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูให้แฟนคลับดูแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันคือ taste หนูเลยมันคือฟรีนสโรชาเลยแน่นอนค่ะ
ต้องรอติดตามกันเนาะ
อืม
มาอัปเดต
ใช่
อ่ะอัปเดตหน่อยซีรีส์เราเป็นไงบ้าง
หน่อยเป็นไงได้เรียกได้แล้วเต็มที่ว่าคุณลม
เรื่องพี่หมวย
เดาไม่ออกเลยมั้ง <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างดูยังคะ
อ่าดีค่ะเก่งมากยิงปืนแบบปังปังปังเลย
ดีค่ะ หน้าเซตเลยค่ะไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นก็รับหน้าเซตแล้วก็ ดีที่พี่ผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยตรงนั้นทุกคนเก่งแล้วก็เรา support กันและกันใช่ก็แทบจะไม่มีเวลา เอาคิวไปทำอะไรเลยอ่ะพอแบบว่าได้ทำก็ต้องเต็มที่
ก็มันก็มีความบูเล็กๆเราเป็นยังไงพอแบบรอบนี้มัน
ยากเหมือนกันนะใช้ปืนมันก็ต้องมีจังหวะที่แบบ
อ่า
จังหวะการถือจังหวะการจะยิงหรือการเขาเรียกว่าอะไรโดนกระชากต่อสู้กับผู้ละความแน่วแน่ที่มันแบบมันยากตรงที่มันไม่มีบทพูดด้วยแล้วมันต้องใช้สายตาประมาณหนึ่งในการแบบว่าทำให้คนดูรู้ว่าเออเรากำลังสื่ออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มชินการจับปืนหรือยังช่วงนี้
ก็ยาก ก็คิดว่าไม่ชินแต่ก็ก็ต้องชิน <laughs>
เออแต่รอบนี้เราได้แบบพลิกมาเลยนะจากที่เคยแบบอย่างสามก็จะมีความแบบ
ค่ะ
โมโหนิดนึงเกี้ยวกาดอ่ะตรงปิ่นร้องไห้รอบนี้มาแบบบู๊เลยสานฝันเลยป่ะพี่ฟรีน
อ่า รอบนี้ สานฝันใคร
สานฝันตัวเองไง
สานฝันแฟนคลับหนูว่า
ไม่แฟนๆจะได้ใช้คำเลยว่าพี่ฟรีนหล่อมากได้เต็มที่แล้ว
สานฝันแฟนคลับ มันอยู่ที่ inner เออ
เหรอ
ฟรีนว่า คือฟรีนเวลาทำงานอะไรฟรีนก็จะแบบวาง character ให้มันอยู่ใน inner ตัวเองอะว่าแบบอ๋อวันนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยฟรีนว่าสานฝันแฟนคลับประมาณนึงเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ฟรีนหล่อมากแต่ฟรีนปวดหลังมาก
เออ
จ้ะ
ทีนี้เราถ่ายสองเรื่องพร้อมกันเหรอถ่ายสองเรื่องป่ะ
หมายถึงกำลังจะถ่ายทำเหรอคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า process นั้นมันกำลังอยู่
จะเสร็จหรือยัง
ในขั้นตอนไหนใช่ แต่ว่าถ้าคิดว่า ถ่ายพร้อมกันก็ต้องวาง character ดีๆเลย เพราะว่าเครเนียมกับหมวดวายโยนี่เขาก็มีความ
ใกล้
character ใกล้เคียงกันใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบคนนี้จะมีความวิชาการกว่าชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้การต่อสู้ได้ประมาณนึงแต่ว่าผู้หมวดวายโยนี่เขาน่าจะแบบ เป็นตัวเต็งเลยอ่ะตัวแบบว่าทำได้ดีเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนววิทยาศาสตร์ เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆบ้านอื่นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
อ่า
ในกองก็ทำตัวตลกกันไปวันๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่
เอาที่พูดได้อะได้ทำงานกับน้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างอะพี่ไฟ
น้ำหนึ่งเนย เขาดูไม่ค่อยพูด เท่าไหร่นะคะหรือไม่รู้ว่าแบบว่าอาจจะเป็นการ
อ่า
เออ
อาจจะเอาอาจจะใช่
หรือเป็นเพราะ
<laughs> อาจจะใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะแต่ว่ามวลรวมมันน่ารักแล้วก็สนุกณช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็มีพี่ๆบ้านอื่นด้วยก็
อืม
สนุกค่ะ
แล้วในทีม8 คนเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
หมายถึง
เราอยู่ลำดับเราเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเราเป็น เพราะเบกกี้เขาจะจองเป็นน้องเล็กไม่ใช่เหรอ
อ๋อตอนนั้นเหรอหนูว่าหนูอาจจะเป็น ลำดับที่สามที่สี่
เออ
ดีกว่า เป็นน้องเล็กบ้างเป็นมักเน่บ้างดีกว่า
เอออยากเป็นน้องเน่เหรอ
อยากเป็นมักเน่ให้พี่ๆเขาให้พี่ๆเขาเลี้ยงบ้าง
อ๋อ
อืม
แล้วเราพอ spoil ได้ไหมอีกสองคนแบบเป็นยังไงได้เจอแล้ว
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
พี่ดินพี่น้ำของเราเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นล่ะค่ะ
เออ
ใช่
มันพูดมากไม่ได้ใช่ไหม
มันพูดมากไม่ได้แม่เดี๋ยวโดนหยิกหลังอะดิแต่ว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะใช่เดี๋ยวมันจะอีกแป๊บเดียวเองก็น่าจะได้รู้แล้ว
อีกแล้ว
แต่เรียกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าทุ่ม Idol Factory ทุ่มทุนสุด
แต่ละอย่างแต่ละเขาเรียกว่าอะไร location prop ทุกอย่างอะหนูว่ามันก็ ก็สม
แฟนๆบอกว่ารถประจำตัวของแต่ละคนนี่ก็คือสุดเหมือนกัน
โอ้หนูแทบไม่กล้านั่งเลย
<laughs>
แทบไม่กล้าเปิดรถเปิดกระจกเลยกลัวพัง
เฮ้ยแต่เรามีประสบการณ์มาแล้วตอนทฤษฎีสีชมพู
ก็มีประสบการณ์แต่ว่าอันนี้มันห่างหายไปนานแล้วก็เอาใหม่ค่ะแล้วก็จริงๆก็อยากทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่ากลัวพังเหมือนกันค่ะ
<laughs> มันเป็นรถเขาเหรอ
<laughs> ใช่รถเขาค่ะไม่ใช่รถหนู
เออ
อ่ะขออนุญาตพูดถึงเรื่องเพลงของเรา
อืม
เป็นยังไงคะเพลง Girl ฟรีน
Girlfriend ก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับแฟนคลับตั้งแต่ วันเกิดปีแรกเลยมั้งคะ2ปีใช่แล้วก็ได้ Official แล้วก็ดีใจมากๆคิดว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยฟรีนก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกันใช่น่าจะได้ใช้กันแล้วแล้วก็ได้ฟังกันแล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีซิงเกิลใหม่
พูดไม่ได้หรอกค่ะพี่จี้
เออแต่ว่าเพลงคู่มาแล้วนะ
ได้เลยครับ
เพลงคู่เป็น cover น่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้ค่ายเขาให้เรา cover
เออ
อะไรอย่างนั้นก็ เพลงใหม่ก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง ไม่รู้
มัน
ไม่
ใกล้แล้วแหละ
มันจะใกล้ไหมมันจะอยู่ในไหนไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
มันจะไปโผล่ในอีเวนต์ไหนไหม
ไม่รู้ค่ะ
เออแล้วตอนนี้เตรียมตัวพร้อมกับคอนเสิร์ต30 มีนานี้เราหรือยัง fan meet เรา
ก็ คอนเสิร์ตก็กระชั้นชิดมากเพราะว่าเพิ่งบิน3ประเทศแล้วก็เดี๋ยวน่าจะช่วงเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นช่วงที่แบบ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
ซ้อมแล้วแล้วก็ แฟนๆน่าจะได้รับความน่ารักจากคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงที่พี่ๆเลือกก็น่ารัก
มันจะมีการละคร comeback มาอีกไหม ชัวร์อันนี้มาแน่
ไม่รู้ค่ะ
เออสักหน่อยไหมการละครมันถูกเรียกร้องบ่อยๆนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรบ้างในโชว์ใช
แสดงว่าเห่ลืออีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ซุ่มซ้อมเต็มที่
นิดเดียวอืม
เต็มที่เลยอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
ถ้าพี่ฟรีนหายไปก็คืออยู่บนเวที stage
อาจจะอยู่ห้องซ้อมใช่บนเวทีก็ด้วยจ้ะ
โอเค
<laughs> แม่ขำอะไรจ๊ะ
ให้แฟนๆให้แฟน
ให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
<laughs> ก็ให้แฟนๆเราติดตามแล้วก็มีบัตรหรือยังก็สามารถซื้อบัตรได้นะจ๊ะ
เออ 36โปรเจกต์
ใช
แล้วได้ยินเพ่ลงใหม่บนเวทีด้วย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นเขากดดันหมด เขากดดัน
เขา ทีมงานหรือเรา
เราแม่อย่าไปพูดอย่างนั้น
เรา
เออ
ใช่อะไรจะเกิดก็เกิดจ้ะ
เออ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด
อะไรจะเกิดก็เกิดได้เลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
นี่ค่ะพี่วิดีโอนะโอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ช่วงฉัน
สโรชา